มาเริ่มสีที่สองสีเขียว
ดิ่นยังกันสองสาวนี่
เอา
ฮะสองสาวนี่ดิ่นยังนี
ไม่มาเป็นทางแง่
่ เฮ้ยพิงนั่งบ่ได้ลูกน้องพิงนั่งได้น้องพิงชีวาดสีบ่ได้ สบายดีปะดุ้งก็ลูก
ไปปะลูก
ลูกพิงเฮ็ดหยัง
ให้ป้าสี
เฮ็ดวาดสี เออไปซื้อให้หล่ะนี่
น้ำผิง
น้องพิง เสียความรู้สึกเด้
โอ๊ย
ไปซื้ออันนี้ให้หล่ะนี่
น้ำผิง ไม่ไม่นั่นน่ะ
ใช่ อืมชื่ออยู่ใช้ล่ะชื่ออยู่ใช้
หาปะตา
อันปาต้าซื้อเท่าไหร่นี่
สิพัน
สิบพัน <laughs> หมดเลย
นั่งไป
มีมือเดือน
อ้ายหล่ะเก่าบ่ลูกยังครบเจ้านะ
หาหนู
ยุง
ไม่ต้องไปสิ
อย่าเพิ่งเลยนั่งแกสีบ่ได้ใจเพิ่งอย่าเพิ่ง
มา
อ้า
พ่อบ่ลูก
ว
ให้ให้เอื้อยให้เอื้อยหน่อยวาดสีก็ลูกเอ้ยแก้สีใช่ก่อน
ก็ยังนะ
เอาไปใส่
แก้สีสิก่อน อ่ะ
เอา
จะเอากระดาษชุเอาส่งมาใส่ไว้เสร็จใช่ สองสาว
ติด
ว้า
ติดค่ะ
วแล้วจีตังเลย
น่ากินจังเลยอย่าไปกินให้ดูไอ้บ่อยของกินนะลูกเด้อ
มันไม่ใช่ของกินมันเป็นสีว่า
โอเคโอ้ยได้จีตังเลย
<laughs> หัวไทยอีก ไปโรงเรียนเพิ่นสอนไทยบ่ลูก
หยุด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 อย่าเพิ่งเลิกจะลองถือสีสีสีผสมกันนะ
ง
สีนี่คือแบบแข็งๆใช่ปะ
บู
อืม
เอ้า
เดี๋ยวพ่อลูก เอ้ยเอ้ยแก้สีเบิดก่อน
อย่าพาเลย พิงทับแล้วพิงงั้นจุ่มแล้วพิงไปจับไปหาพิงไปจับมือเปื่อนไหม
อืม ลูกไปโรงเรียนไหมลูกกินข้าวกับยังลูก
กินข้าว มาได้
เอ้า <laughs> แซ่บบ่ลูก
แค่
ไผ่ป้อน ลูกลูกกับจักกระตุ้นออกมาเบิ่งก่อนดูหาใช้กระตุ้นมึงดูหา ใช้กระตุ้นเด้ เออ
พูดว่าคาต้นนี่ซื้อจากจักซื้อมัน
กระตุ้นยังพิงไง
ฮะ
กระตุ้นยัง
เขาดูเขาดูนะบูบู
ใช้มึงดูหาปลาลูกมึงดูหาละ
คล้ายๆคือเละคล้ายๆคือลายเลมอน เลมอน
เฮ้ย
เลมอนเลมอนเลมอน
อืมคือหนาน้องพิงแท้เนี่ยมึงดูหาเอามาแทะกันดูหามันหน่อย
ตุ้ยคือหนาน้องผิงมากเลย
เนี่ย เฮ้ย
ไหนนะอ่ะเอาเอาให้มาดู เอ๊บ
อืม
เอาพี่กระติดมาไว้เปิดยัง
นี่พิง ตัวยังอันนี้หมูวะนี่
แม่หมู
มียังไงลูก
มันคล้ายๆคือลายเลมอน
หืม
เลเลมอน
ตัว ตัวนะ พ่อโจ
หืม
โจ
ใคร
ไผสิตด
เสียงโต๊ะลูกละ
โต
ลาบูบูลาบูบูลาบูบู
มีทันมีสามตัวนี่หาสิบพัน
นี่กับสีนี่กับอันทายเพิ่น หมดเลย
อืม
เลยกับกล่องสีที่เธองาม
บ่เราเราซ้าย
อย่าพึ่งยังบ่แล้วจ้าเฮ้ย
อย่าพาตัวเลยลูกอย่าพาอย่าพา
เดี๋ยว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 เจ้าไปจับมันเหมือนมันเปื้อนหนึ่งสองสาม เดี๋ยวสีเหลืองย่าจะไป
อย่าเราใช้เห็นว่าน้องมาเราใช้
เจ้าจะจับไปเสร็จแล้วเจ้าจะจับเด้อ เจ้าจะเอามือเจ้าจับไป
แม่จะไปฉี่
นี่นี่เจ้าบ้านลูกเอาเจ้าตุนนี่ หัวใช้ส่งลูกมาส่งคิริวอะมาพี่มาพี่โดนนะมาเสร็จแล้ว
นะ
ทีนี้ต้องปะก่อน
พ่อเธอน่ะ
เอาลองให้ดูหน่อย อ๋อ
พิงบ้านให้มันคือเลย
โอ๊ยหนู
พิงบ้านไม่คือมันจะไม่งามนะ ไม่ได้ว่ามันต้องสั้นๆนะ
หัว เฮ้ย ดีใจป่ะลูก
ใจ
ดีใจเออใช่อันยังไม่อันประตูเลยลูก
โอ๊ย แม่ถึงมือ
มีซื้อรถขาเจ้าไปได้ฮะ เบอร์
โอ๊ยถึงมือ
จะเราเลยใช่อ่ะเช็คเสียลูก แม่บอกแล้ว เดี๋ยว เน่ถึกสีใช่นั่นนะส่งนะมาส่งมาเสร็จนะเสร็จลูก
คือบอกอยู่เจ้าอย่าพึ่งท้าแล้วเจ้าจะไปจับ
เช็ดห้องนะ
กูตุ
เช็ดได้ช่องลูกเออเช็ด
เถอะพ่อ
อย่าหลอกอย่าหลอกได้จังล่างออกลูกมันล่างออกอยู่สีนี่ จะ
ไม่
ให้เจ้ายาดิ่งกัน
ไม่โคตรอ่ะ
อุ้ยไม่ใช่ชาสีขาวนะ
นี่สีแดงวานเวล สวยมากตัวนี้
อืม สีย่างเจ้านะ สีย่างนะ สีย่างที่จะวาดการ์ตูนนะลูก สีจะวาดการ์ตูนนะ
ที่บอกมาค่ะเดสียางมันมีสียาง
เนี่ย
สีหยัง
เอา
สีฟ้า
สีฟ้า
เออเก่งได้
โอ้สีฟ้า
อันนี้ยังบ่หมด
โอเคยาพอแล้วแก้เท่านั้นก่อน
มันเต็มแล้ว
ได้แล้วค่ะ
จะพึ่งค่ะยังบ่ได้แล้วค่ะ เออยังบ่ได้แก้นี่ออก
ไม่น่าใช่บ่แก้ยาเดี๋ยวมันเฮียได้ใช่ ป้าได้เออป้าทันได้นะ
เออ
น้ำซ่าน้ำซ่าสบายดีปะลุงหรอบ่นี่
สบายดี
สวัสดีบ้าน
เลย
อาชา
แปลงมีเดียบ่ มันย่อยสิขาเด้อเลย ใช้มึงดูบาดนะมึงดูหันมามึงดูหันกระตุ้นจ้ะนะ มันหนามอมแมมเลย ให้ตามสบายได้ลูกเอ้ย
ตามสบายที่คุณเคยทำเลย
มาแต่โรงเรียนก็เปลี่ยนเครื่องเลยบอกว่าถ้าอยากดิ่นวาดสีนั่นลูกต้อง ให้แก้เสือก่อนว่ะ โดยเพิ่นเอาไปแก้เสือก็แก้เพิ่นนะ ให้เป็นเสือใหม่ แต่อย่าตุ้ยร้ายลูกเดี๋ยวมันเปื้อน ดีใจบ่ลูก
ว่า
ฮะ ดีใจชำไร
ใจกระปุกโ
อย่าตุ้ยร้ายลูกหล่ะสีมันสิตุ้ย
จ้าหมาว่าพ่อพิงน้ำเจ้าล่ะ
จำน้อยๆลูก เออ น้องพิง ป้าจูดี้ฝากเงินมาให้น้องพิง
เออ
ไม่ให้ไว้ใจดีไว้ไว้ใจเรียนให้น้องพิง แม่ลูกบ่เบิ่งหามันหยุดหา
อ่า เพลงจะตุ้ยหลายบอกนั่น
เบิ่งลูกเบิ่ง
สักอะไรจับสีฟ้าตรงนี้
เบิ่ง เอ้า เอาละ
เดี๋ยวเราจะไปด่าพิง
ได้แล้วลูก
ที่ที่เหรอ
พิงจำสิพิงสิพิงสิ
เป็นสีน้ำอยู่ได้หรอก
จำสิจำสิ
จำเธอน้อยลูกหล่ะแม่
จ้าเอาไม่ต้องคุย
พิงกี้ แม่ว่าพอจบกินนี่ ป้าจูดี้ฝากเงินมาให้ไว้จ่ายค่าเรียนน้องพิง
อืมจ้ะ
เจ็ดสิบหลอน นายอยู่ล้านซี ให้หล่าขอบขอบคุณป้าจูดี้ด้วยลูกขอบใจป้าด้วยลูก
จะป้าดี
ขอให้ป้า
ไปป้า
อยู่ดีมีแฮง ว่าด้วยลูก
มีห้าง
สุขภาพ
สุภาพ
ร่างกาย
อังกาย
แข็งแรง
แข็งแรง
เด้อป้าเด้อ
ป้าเด้อ
ขอบใจหลาย
ตาละไหล
ที่ฝากเงินมาให้หลาน
ไปร้าน
ค่าโรงเรียน
ขอโรงเรียน
โดย ไปค่าโรงเรียนเจ้ากับล้านสอง ยังเหลืออีกสองแสนก็ไว้ซื้อของดินให้เจ้าสิได้นี่ นี่กระจกออกแล้วนี่หาสิบพันนี่ น่ะหมดโอ้หมดขั้นใช่ มันครบลูกเลย น่ะใช่ หมดน่ะ มาแล้วลูกมุนครบขัดอันขาเด้อ
พิงจะคุยพิงจะคุยพิงจับมาสิ เอ๊ะสักจังทำเพื่อสีเขียวอะ
เปลี่ยนไม้กระตุ้นนะเปลี่ยนไม้อีหล่าไว้ก่อนกระตุ้นเอาตัวไม้บัดนี้เอาตัวไม้
ด้วยสีแปลงมาปิงแล้วนะ
มา
ใช่อ่ะ
นี่ป้าไปนี่ป้าไปนี่ โอเค
เออไม่ใช่ฟังเลย ไม่ใช่ส่งอ่ะนะ
อ่ะ โอเค นี่เอาตัวนี้ไม้ลูก
ไม่ต้องไปเหงานะไม่ใช่
ฮะ บ่ลูกจะเอาน้ำเจ้าอันแล้วมันจะบ่ติดมือ
ด้วยภรรยาจับปะมันให้ได้มันมือ มันเป็นปูน
อืม
ปูนแล้วเป็นบาลาสีขาวเอาเปิดออกมาค่ายเลย
มันจะมันหมมี
นี่แหละนี่ก็ จังดีว่าทั้ง ป้าเพิ่นซอยคาเรียนเดือนนี้เนาะเดือนก่อนก็เพิ่นก็ซอยเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ตกใจแม่ต้องนอนนอนมันมันนะพี่ตกใจเลย
เลย ว่าน้องพิงตกใจตกใจแห้งบ่ลูก เนาะ ตกใจแห้ง ตุ้ยค่อยๆเลยลูกเจ้ากะ
จับเอาจับมาแควพ่อพ่อพ่อโอเค ลอยมันเห
เมื่อยบ่นะ
มาเมื่อย
เอา
บ่เมื่อยเอาไว้ขานะ มันในมุดลายแต่น้ำสาดนี่ลูกบ่
อ่ะพี่นะ พี่ เอาพ่อเอาถูกส่งจะ
อืม เดี๋ยว
อ่ะจับ
น่ะอ๋อหมดน้ำสาดนี่ มันใช่วี่ที่ไม่นั่งมุนคัดน่ะน้ำสาดน่ะ
แม่
เฮ้ยพิงด้วยสิเห็นได้
เราไปซื้ออะไรใช่
<laughs>
หนาละบุญมีมาเลยอันนี้กะจักสีจัง
เดี๋ยวเนี่ยอัน เป่าบุญจินเลย <laughs> อย่าหลักแท้เลย โมหายกับพ่อ บ่ซื้ออยากได้สามมื้อแล้วแต่แบบแม่บ่ซื้อให้เมื่อวานนี่ก็อุ้มขึ้นรถให้ ให้วานนี่น้องพิงน้องพิงยังให้อยากได้ยังดูวานนี่
ให้ให้
อะไรอันนี้
ให้ได้นี่เพิ่นเอิ้นยังนี่นะดุเพิ่นเอิ้นยัง
คุณโอชาสี
เพิ่นเอิ้นทาสี
การ์ตูนทาสี
คุณตูนชาสี
โอ้ลูกอยากได้แห้งบ่ดุ
แล้ว
มันนี่แม่ซื้อให้เจ้าดีใจบ่
ใจ
โอ้ยิ้มมึงดูดีใจนะ
เอ๊ะ มาผิงสีดำเอ้ยไปใช้เบิดเหรอ
ผสมกันได้ ผสมผสานกันได้
เป็นยังสีนี่ยังมีมีหลายสี สีเดียวกันแต่มันมีหลายกล่อง ทั้งหมดมีอยู่สิบสองกล่อง
มันไปได้นะแม่เลย
อืม
ไม่ได้เลย
วันไหนป้าลุงมาดูค่ะ งามบ่ งามบ่ดูบาทนะโอ้จะอีหยังบ่อีหยังบาทนี่
สวยมากสวยมากก็ต้อง
สวยงามมากเลย ลากออกบ่ซาสีนี่มันเป็นสีน้ำลากออกบ่
ไปทดลองก่อน
เดี๋ยวนะ
แม่มันออกนะแม่
เออเดี๋ยวใช้ลากมันก่อนทดลองกันว่าออกบ่ แต่สีล่างออกแล้วมันเป็นสีน้ำ
มันออกแม่
ผลิต ผลิตมาสำหรับเด็กน้อยทำล่างบ่อนี่ก็โอ้ยหวาน
แม่มันมันไม่ตา
ก็ออกอยู่นะ
ออกบ่ อ่า
ตาโอเค
มัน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 ไม่ตา
มันบ่มีตาแล้วจะเอาสี
ตาจะอัดไปเลย
อะไรตาไว้บ่ได้
นี่ เอ้ยยังบ่อยากเห็นปานใด ตามันต้องเป็นสีสีขาวสับลำไหมนะ
เอ้า
บ่เป็นยัง
เอาอันนี้ลูกเอานี่เอานี่เช็ดนี่
สีดำ
เช็ดหน่อยนะเช็ดหน่อยนะ
บ่เป็นยังคนงามงาม มาไอ้เจ๊มา มา ปะ
ก่อน
เอาเบิ่งในป้าป้าลูกเจ้าวาดการ์ตูนน่ะพื้นหัวตา
เนี่ยมามาสู้อีกแก้ว
หายใช่เช็ดให้ลูก
เฮ้ยเจ๊
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจ้ะ
บ่ดีลูกล่ะบ่ดีล่ะ
ใช่ ใช่
จะอย่าบายลูกอย่าบาย
อย่าเอาน้ำอย่าเอาน้ำใส่ก็จะมันเปื่อย
ไม่คันแด้คัน
ฮะคันยังลูก
คันเลยใช่บ้านมันคันเลยใช่
ไม่คือทะเลมันใหญ่มูเช็ดให้เช็ด
อ่ะเก้ามึงเก้าลูก
มันหลอกลูก
อ่ะน้องพิง
หมดจะครบขาลูก
อ่ะไออีอูจูจู
ด่าลูกก่อนดูค่ะด่าลูกนั่งกล้องมา มามามาด่าลูกดู
ลูกนั่งกล้องนะพี่
อ่ะ อ่ะนั่งนี่ลูกหมดจะหมดครบขาละ โอเค อืม
นี่ฉันจะมาแต่งสีนี้โกโอ โก
วาดสีได้สิไปใช้บัตรนี่
ไปแล้วด้วย
นี่น้ำประตุ้ยบ่ไปได้ไรวาดสีเลยเนาะบริงบริงก็เออใช่กับพ่อลูกเนาะ เออ นั่นโดยสินะ
ทำไงวะ
สวยงามมากเลย เจ็ดสี
คันนี่
เอาเอ้ยลูก ข้ามมังไรลูก มาส่งมาเซ็นน้องนะ
บังบังบังถึกลากมาเลย
ไป โอเคเพื่อนพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรเนาะทางสบุน
ใช่ มัน
กับน้องน้ำพิง
น้ำผีเอาได้ได้
แล้วก็น้ำทราย
นี่
นางดิ่นอยู่เพิ่นวาดสีดิ่นให้พี่น้องเอ้ยซื้อ แนววาดสีมาให้เพิ่นมาแต่โรงเรียน ก็เพิ่นก็ดีใจเพิ่นได้บ่ได้วาดสี ดิ่นเปื้อนมาแล้ว แค่แต่ว่าลากออกกันแหละสีนี้
เอ้ยยังมีรุ่นผิงเอ้ย เป็นสีอย่างก่อนวะ
อืม
สีแดงสีชมพูสีชมพูมันมีเอาสีเหลือง
แล้ว คนสิวาดก็ยังบ่ฮู้ว่าสิวาดสีหยัง
เอาสีแดงอ่ะเอา พิง ถ้าสีแดงมันบ่ได้บอก
แล้ว
เอ้า
ทำอะไรเบอร์เจอ
เอาภาษาเหรอ
ยังไม่ได้บัดอยู่ แบบนี้พ่อจะอยู่ได้นะบอกว่าปานในดก
ตัว
เดี๋ยววะ
สีกับ
ทาสี ทาสีจังหวะ อันนี้บอกให้สามมือลูก เออให้ได้สามมือแม่ก็คิดว่ากล่องหนึ่งแสนปลายบ่ได้เห็นกล่องใหญ่
มันมันมาตามมัน
บ่เห็นตาได้จะว่าสีเต็มมันละตานะ
มันไม่ตามมันอ่ะ เอ้า
โอ้ โอ้ยตีเบ้ย น้ำ ตีปันนะป้าจุดี้เอ้ยใช่พวกหน้าตาเจ้านะลูกเบิ่งเนี่ยหันหน้ามาด้วย อุ้ยให้ตาหวานไม่ได้ให้ตาหวานนะ ให้เจ้าว่าตาหวานนะ ยิ้มหวานเลยจ้ะ เดี๋ยวนี้ลูกยิ้มหวานเห็นได้ยิ้มหวานนะ
เอ้ยมาจับเอานี่ดีกว่ามาจับบ่มีสีอื่นผสม
อืม ค่ะ ก็โอเคเด้อป้าลุงเลย สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้าลุงคุณยายอยู่ฝั่งไทย ที่นิดอาติดตามทั้งซ่องน้ำผิงตาตีบเด้อมันนี่กับบ่มีอย่างไรมาแต่โรงเรียนกับทางเด็กๆกับวาดสี ตุ๊กตา ไอ้ซื้อนั่นน่ะมาให้เจ้าพิงไงซื้อกระดานเขียนนั่นน่ะเด้อ
ฮะ ยัง ยัง
หืม
ช่วยยังอ่ะ
ซื้อพวกกระดาษอันปุ่มโซน่ะมาให้เจ้าหัดเขียนบ่ได้เจ้าอ่านเด็กยังลูกบ่นี่ แม่เริ่มถามเจ้าแม่เห็นเจ้าอ่านเด็กยังครูยุ้ยบอกนะ บอก บอกว่าใช่นะกว่า เลขอย่างก็ เลขศูนย์ได้เลขอย่างก็ บ่ เลขศูนย์ได้เลขยังดุ
มันมันไม่ตามมัน
โอ้แม่บ่ว่าเจ้าหรอกเจ้าบ่ว่าข่อย เจ้าเจ้าอ่านตัวเลขอยู่บ่นี่เลขศูนย์ได้เลขยังดุ
ไม่รู้
เลขหนึ่งแล้วเลขหยัง
ที่สอง
เลขสองแล้วเลขหยัง
ที่สาม
สามแล้วหยัง
ที่สี่
สี่แล้วหยัง
ที่ห้า
ห้าแล้วหยัง
ที่หก
หกแล้วหยัง
ที่เจ็ด
เจ็ดแล้วหยัง
ที่แปด
แปดแล้วหยัง
เก้า
เก้าแล้วหยัง
ที่สิบ
โอ้ยเก่งหลาย คุยยืดบ้างเลยลูก
ที่สิบ
เลขชิปเลยแล้วคุยยืดได้บ้างไหน
หนึ่ง ที่สอง ที่สามที่สี่
พริกสีนี่คืองามเลยว่ะ
ที่ห้า ที่หก
ผสมผสมมาก
ที่เจ็ดที่แปดที่เก้าที่เก้า
งงเลขเก้าบ่เลขเช้าว่าสิลูก บ่ไม่เก้าแล้วก็สิบเดี๋ยวบ่ดุ เปื้อนสวย น้องพิงน้ำฮอตเช้าอยู่บ่ดุ
ไม่ใช่นะ
ใช่เช็ดให้น้องแน่น้องชนะหนึ่งฮอตเช้าให้ฟังนี่
เช้าเช้า
หนึ่ง
หนึ่ง เช้า
อ่ะบัดนี้
มาบ้างไปก่อนมานี่บ้างไปก่อน เอา
วันนี้น้องน้องน้องชนะให้ฟังนี่หนึ่ง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้า สิบ สิบสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้ เก่งหลายตบมือให้น้องแน่น้ำใส <laughs> โอเคสัน ลาวันว่าป้าลุงก่อนที่ลูกลูกล่ะอ่ะสบายดีป้าลุงก่อนดุมานี่แม่ไปเฮ็ดเวียกก่อนไปหาหนึ่งข้าวก่อนเด้อหล่ะดีกับเบื่อลูกเด้อ อ่ะสบายดีป้าลุงงามๆก่อน
ไปปลาลุงไปเลย
อ่ะเดี๋ยวกะสิลูกล่ะก้มสิลูกล่ะก้มสิพิงสบายดีป้าลุงบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ เด้อไปเด้อป้าลุงเด้อพ่อกัน น้องพิงตาตีบคลิปหน้าเด้อคลิปนี้ไปแล้วสบายดี